เรื่องของน้ำมะพร้าวกันหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลว่าโอ้มีผู้ชายหลายคนเนี่ยแห่กันไปซื้อมะพร้าวซื้อน้ำมะพร้าวมากิน
คุณบรรจง
ครับ
ที่หน้าเวิร์คพอยท์เราเนี่ย
เออ
มีรถกระบะคันหนึ่ง
ครับ
นะครับจอดอยู่ริมคลองเปรมประชาเนี่ย
ผมเคยซื้อนะเจ้านั้นน่ะ
ขายมะพร้าว
ลูกละสิบบาท
คือใน หลังจากที่เป็นข่าวลุงกับป้าเนี่ย
ครับ
คือผมในก่อนหน้านี้ไปซื้อ
อ่า
ก่อนกลับบ้านซื้อเป็นทลาย
โอ้โห
กลับบ้านทุกวันก่อนที่จะเป็นข่าวนะ
โห พี่แป๊ะดื่มเยอะอย่างนี้เลยเหรอคะ
มีคนที่บ้านรอกินอยู่
อ๋อเป็นทลา
<laughs>
อ๋อ
ย
ใช่ใช่คือก่อนจะเป็นข่าวลุงกับป้าเนี่ยนะครับผมซื้อประจำ
ค่ะ
ครับ
แต่หลังจากที่เป็นข่าวเสร็จปั๊บเนี่ย
ทำไม
ไม่มีมะพร้าวขาย
อ้าว
ขาดตลาดเหรอ
ขาดตลาดมันประหลาดมากเลย
อ๋อ
ค่ะ
ผมก็ถามเจ้าของร้านบอกว่ามะพร้าวไปไหนเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครต่อใครเนี่ยมาชุลมุนซื้อกันโอ้โหเนี่ยขายไม่หวัดไม่ไหวไม่มีมะพร้าวจะขาย
ค่ะ
ครับ
เออมันแปลกมากเลยเรื่องเนี้ย
พี่จงเราไม่ใช่แค่คุณผู้ชายแห่ไปซื้อมะพร้าวนะ
อืม
เห็นบอกผู้หญิงก็ไปซื้อเยอะเหมือนกัน
ผู้หญิงก็ต้องทานน้ำมะพร้าว
อ๋อ
คือหยกอะรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงทานน้ำมะพร้าวว่าดีดีต่อผิวพรรณดีต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ดีมาก ดีมากดีมาก ครับ
แต่ตอนนี้ยิ่งไปซื้อเยอะกันอีก
อืม คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยชาวเกษตรกรสวนมะพร้าวหรือว่าพ่อค้าขายมะพร้าวต้องขอบคุณเธอคนนี้นะ ที่ออกมาให้ข่าว ว่าตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วกับสามีวัยหกสิบสี่อยากจะขอเลิกเพราะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยวันละห้าหกครั้ง
ค่ะ
เออ มาขอเลิกแล้วก็
อุ้ย
ผลมาจากเพราะว่าเนี่ยสามีเนี่ยกินน้ำมะพร้าวเนี่ยเยอะมากแล้วกินเป็นประจำ
เหรอ
ก็เลยแบบวันละห้าหกครั้ง
แล้วทุกวันหรือเปล่าอะ
มัน มันใช้ไม่ได้กับทุกคนมั้งผมว่า
วันละห้าหกครั้งแล้วทุกวันเลยเหรอ
เออ
ทีนี้เนี่ยนะครับก็พอหลัง
เดี๋ยวตอบคำถามพี่หยกก่อน
พอหลังจากเขาบอกทุกวันทุกวันวันละห้าหกครั้ง
โอ้โห
เออ
คือ สุดจะสุดจะรับไหวเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นไปได้อะ
อืมอืมอืม
เออ
ทีนี้เนี่ยก็อ่ะก็มีหมอบางคนก็ออกมาทีแรกก็หมอบางคนก็ออกมาให้ข่าวในทำนองที่บอกว่าเนี่ยอ๋อเพราะน้ำมะพร้าวเนี่ยมันไปช่วยเพิ่มฮอร์โมนอ่ามีผลต่อเรื่องของกิจกรรมทางเพศได้อะไรทำนองนี้
ครับ
อืม
ก็ยิ่งโอ้โหคนก็ยิ่งแห่กันไปซื้อมะพร้าว
อืม
ใช่ไหมฮะ ล่าสุดเนี่ยกระแสเป็นไงอ่าเดี๋ยวไปคุยเรื่องกระแสที่เกิดขึ้น แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเห็นบอกลงพื้นที่ไปสอบถามร้านมะพร้าวที่จังหวัดเลยเนี่ยนะครับอยู่ที่วัดโพนชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะ มีลูกค้าทั้งชายหญิงที่เป็นลูกค้าประจำและลูกค้าหน้าใหม่แวะเวียนไปซื้อมะพร้าวที่ร้านอย่างไม่ขาดสายเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพรพักหุมอาจบอกว่าหลังจากมีกระแสเนี่ยขายดีมากขึ้นเลยนะครับเพราะมีหลายคนอยากพิสูจน์ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านี่ผู้หญิงก็มาซื้อบอกเอาไปให้สามีกิน ผู้ชายก็บอกว่าเนี่ยพอเอา ไปให้ ภรรยา พอกินเข้าไปก็ ผู้หญิงก็แบบเขาบอกว่าดูเปล่งปลั่งสดใสขึ้นอะไรทำนองนี้ก็มี
มีฮอร์โมนเอสโตรเจนไง
ครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังแม่ค้าหน่อยครับ
ก็คึกคักขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ คือลูกค้าผู้ชายก็เหมือนจะแบบ เอ่อ อยาก อยากกินทุกวัน <chuckles> มากขึ้น
อยากจะมาลอง
อยากลอง ลูกค้าผู้หญิงก็ มีอยากซื้อฝากนะคุณสามีที่บ้าน แต่ก็ไม่รู้นะ ต้องไปลองกันเอง ลูก ลูกค้าผู้ชาย อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงติดขำหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ บอกสะ ภรรยาชมว่า นมโตขึ้น หน้าอกฟิตขึ้น อะไร ประมาณนั้นคอลลาเจนเยอะขึ้นหรือเปล่า
เพราะ เพราะว่ากินน้ำมะพร้าว
ต้อง ทุกวันเป็นลูกค้าประจำของเรา ประ หลายคนอยู่ <laughs> อันนี้ไปลองดูกันนะคะ <chuckles> ทางร้านไม่แน่ใจในผล <chuckles> แต่ละคน
อ๋อ นี่คุณพรพักบอกว่าเนี่ยมีสาวๆเนี่ยนะกินน้ำมะพร้าวแล้วแบบนมโตขึ้น อันนี้ผู้ชายชม ผู้ชายซื้อไปให้เมียกิน
<laughs> มีมีความเป็นไปได้จริงๆพี่จง
ครับ ใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่บอกในคือเรารู้กันมานานแล้วว่าน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงก็จะทำให้ผู้หญิงผิวพรรณเปล่งปลั่งทำให้หน้าอกเต่งตึง
ครับ อ๋อ ครับ
คืออันนี้คือคุณสมบัติของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะ เหมือนเวลาช่วงผู้หญิงที่ที่เขาจะแบบเอ่อมี
เออ
ช่วงแบบหลังมีรอบเดือนอะ
อะไรอะ เหรอ
แล้วแบบช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ผิวพรรณดีเปล่งปลั่งมันก็คือช่วงเดียวกับที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันพุ่งไง และนี่กินเข้าไปก็เหมือนเสริมเอสโตรเจนขึ้นไปไง
อ๋อ ครับ
เออ
ของหยกนี่ต้องจัดวันละห้าลูกนะเนี่ย
โอ้ย
เออ จะได้โตขึ้น
<laughs> พอ พอแล้ว พอแล้ว
<laughs> หมายถึงผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วมีอะไรโตขึ้น
เออ ให้พี่แป๊ะซื้อให้
ค่ะ
ทีนี้โอ้นี่
แต่ว่าเขาก็มีข้อห้ามอยู่ว่าผู้หญิง
ร้านนี้ขายลูกเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทเหรอ
เออฮะ
อ๋อ
แต่ก็ลูกใหญ่อะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็บอกมะพร้าวราคาขึ้นนะ
คือถ้าจะพูดไปเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเป็นยุคทองของมะพร้าวน้ำหอม
เหรอ
อ่าเพราะว่าราคาเนี่ยสูงมาก
ค่ะ
เฮ้ยแต่ผมเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบราคาถูกมากเลยนะ
ราคาสูงมาก
ลูกละแปดบาทสิบบาทเงี้ย
อ่า อ่า
เอ่อมันก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยต่อเนื่องปีนี้เป็นยุคทองของเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าว
เออ ครับ อืม
เนื่องจากว่าราคาสูง นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่มีการขนส่งนะครับ ออกไปต่างประเทศได้เนี่ยโอ้โหเกษตรกรปลูกมะพร้าวผมมีเพื่อนคนหนึ่งผู้ผู้พันต้อยที่อยู่ที่สมุทรสงครามเนี่ยซึ่งเป็นแฟนข่าวเวิร์คพอยท์ของเราผู้พันต้อยเนี่ยนะครับเปิดรีสอร์ทแล้วก็มีต้นมะพร้าวมีสวนมะพร้าวนี่เยอะมากเลย นะครับผู้พันต้อยเนี่ยโอ้โหเนี่ยปี๊บเนี่ยฮะอย่าว่าแต่ปี๊บเลย
ครับ
นะครับเนี่ยกะละมังเนี่ยก็เตะกระเจิงเลย อายุมาก
<laughs> ยังไง เมียใช้ไปซักผ้าเหรอ
ผู้ ไม่ใช่ผู้ผู้พันต้อยเนี่ยผู้พันต้อยเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เป็นทหารอยู่ที่ภาคใต้เป็นคนสนิทของป๋า
ก็เลยเตะกะละมัง เออ ครับ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่สมุทรสงครามเนี่ยโอ้โหปลูกมะพร้าวเยอะเลย
เออ
นะครับแข็งแรงมาก
ส่งมาหน่อย
เอาไหม
บอกผู้พันส่งมา
อ่าผู้พันต้อยนะครับถ้า
ส่งมาให้น้องหยกกิน
ดูอยู่เนี่ยส่งมะพร้าวในสวนมาหน่อย
แหม ยุ่งกับหยกจัง
ครับ
นะฮะผู้พันต้อยเนี่ยลูกสาวเนี่ยเป็นหมอหมอหมอหมา
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์
ค่ะ
สัตวแพทย์ใช่ใช่ใช่
เออเอออ่ะ